โอ้หอยงูว่ะ
สะดุ้งหมดอ่ะ เหลืองนอนอยู่
อ๋อถ้าได้ไปเอี่ยวป่านี่สักวันอยู่แค่นี้ อ๋อ ป่าหลังแท้งน้ำนี่ หาเจ้าภาพก่อนเนาะ หาเจ้าภาพก่อน
หนีเลยหายเลย
ที่วัดเราไปถึงว่าต้นไม้ใหญ่ๆพุทธสองต้นน่ะ ผมถมลงไปได้เรื่อยๆไหมย่อยสลายได้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เลยครับ
เมื่อไหร่จะโตสักทีน้อยๆเหรอจะได้มาช่วยงานได้ กวาดก็ได้เนาะ
โตละ โตเลยดีละอย่าโตเลย โตแล้วมันเลย
อย่าโตเลย
โตแล้วมันเลยบ่ได้